สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็จะมาสอนเรื่อง การให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะครับ ซึ่งการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนี้ก็อยู่ใน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับภาคเรียนที่สอง มาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ สำหรับในเนื้อหาของการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนี้ก็จะมีอยู่สามเรื่องหลักๆด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือ การพยากรณ์นะครับนี่ที่อยู่ทางซ้ายมือสุดนี่นะฮะ แล้วก็เรื่องที่สองครับเงื่อนไขถ้าแล้วนะครับเงื่อนไขถ้าแล้ว และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ คำต่างๆนะครับเช่นคำนิยามคำอนิยามนะครับคำที่เป็น ทฤษฎีบทแล้วก็สัจพจน์นะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันในช่วงท้ายนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู การพยากรณ์ก่อนละกันนะครับหัวข้อที่หนึ่งการพยากรณ์ การพยากรณ์คืออะไรนะครับก็ มันเป็นการพยากรณ์อย่างมีเหตุผล เกี่ยวกับเรขาคณิตนะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยละกันมาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็จะมีลำดับเรียงกันแบบนี้ลำดับแรกคือเลขหนึ่ง ลำดับต่อไปคือเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกนะครับคราวนี้สิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้ก็คือ x มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ ตอบได้ทันทีข้อนี้มันง่ายนะฮะข้อนี้ง่ายมากตอบเจ็ดครับ ทำไมถึงตอบเจ็ด เราต้องมีเหตุผลเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการให้เหตุผลนะครับเหตุผลก็คือ เป็นการเรียงลำดับของจำนวนนับนั่นเองนะครับเป็นการเรียงลำดับของจำนวนนับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นเลขเจ็ด ต่อไปนะครับมาดูข้อที่สองยากขึ้นนิดหนึ่ง ลำดับของเราเริ่มต้นที่เลขสองนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยสอง สี่ หก แปด สิบ อยากจะรู้ว่า y นั้นคือเท่าไหร่นะครับก็ตอบทันทีเลยว่าคือเลขสิบสองนะครับ ทำไมถึงเป็นสิบสองแล้วก็ต้องมีเหตุผลรองรับด้วยนะครับ ที่ตอบสิบสองก็เพราะว่า เป็นการเรียงลำดับของเลขคู่ที่เป็นบวก เป็นการเรียงลำดับของเลขคู่ที่เป็นบวกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นเลขสิบสอง อ่า นี่เป็นสองตัวอย่างที่ง่ายๆนะครับต่อไปครับมาดูตัวอย่างที่สามก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ เริ่มต้นด้วยลำดับที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งแล้วก็ไล่ไปเลขห้า เลขเก้าเลขสิบสามเลขสิบเจ็ด แล้วลำดับที่หกที่ใส่จุดเอาไว้นะฮะที่ชี้ตรงเนี้ยที่ใส่จุดเอาไว้นะครับ คือเลขอะไร อ่ะตอบครับให้เวลาคิดครับ อ่ะให้เวลาคิดนะครับ สิบวินาที อ่ะตอบทันทีครับมันคือเลขยี่สิบเอ็ด ทำไมถึงเป็นเลขยี่สิบเอ็ดเราก็มาดูเหตุผลนะครับเหตุผลก็คือ ตัวเลขลำดับต่อไปเนี่ยจะบวกด้วยสี่ทุกครั้งนะครับ ตัวเลขในลำดับต่อไปเนี่ยจะบวกด้วยสี่ทุกครั้ง ลองมาดูนะฮะ ลำดับที่หนึ่งคือหนึ่งเลขหนึ่งใช่ไหมครับ พอบวกสี่ก็จะกลายเป็นห้า จากนั้น ห้าบวกสี่ก็จะกลายเป็นเก้านะครับ จากนั้นนะครับบวกอีกสี่ลำดับต่อไปก็จะเป็นสิบสาม เมื่อสิบสามบวกกับสี่ก็จะเป็นสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นลำดับที่เราต้องการจะหาคือลำดับที่หกเนี่ยก็คือสิบเจ็ดบวกสี่ คำตอบจึงกลายเป็นยี่สิบเอ็ดนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือการให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์นะครับหรือการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะครับแล้วก็เราต้อง เป็นการพยากรณ์นะครับพยากรณ์คำตอบก็คือยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราใช้ความรู้ที่เรามีนะครับในการพยากรณ์ ตัวอย่างต่อไปครับ ยากขึ้นนิดนึงนะครับ ลำดับแรกคือเลขหนึ่งครับแล้วก็ต่อไปคือเลขสี่ เลขเก้าเลขสิบหก ยี่สิบห้าและสามสิบหก คราวนี้คำถามของเราก็คือว่าต้องการจะทราบว่า ลำดับที่เจ็ดคืออะไรนะครับคือเท่าไหร่นะครับตัวเลขลำดับที่เจ็ดคือเท่าไหร่ อ่ะให้เวลาคิดเหมือนเดิมครับสิบวินาทีครับ ตอบทันทีนะครับลำดับที่เจ็ดก็คือสี่สิบเก้านั่นเอง ทำไมถึงเป็นสี่สิบเก้าเดี๋ยวเราลองมาดูเหตุผลนะครับเหตุผลของเราก็คือ ตัวเลขแต่ละลำดับจะยกกำลังสอง ตัวเลขแต่ละลำดับจะยกกำลังสองนะครับ อย่างเช่นลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็ยกกำลังสองเลยกลายเป็นหนึ่งครับ ต่อไปตัวเลขลำดับที่สองนะครับก็เอาสองยกกำลังสองเป็น สี่ ต่อไปครับลำดับที่สามครับก็เอาสามยกกำลังสองก็เป็นเก้า ต่อไปครับลำดับที่สี่ ก็เอาสี่ยกกำลังสองก็เป็นสิบหก ลำดับที่ห้าก็ห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้า ลำดับที่หกก็เอาหกยกกำลังสองเป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้นลำดับที่เจ็ดที่เราต้องการจะหานะครับก็เอาเจ็ดยกกำลังสองนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าคำตอบจึงเป็นสี่สิบเก้านะครับ โอเคครับผ่านไปแล้วสี่ตัวอย่างนะครับให้นักเรียนนั้น จดบันทึกลงไปในสมุดนะครับเพื่อส่งนะครับเป็นการ ให้คะแนนปฏิบัติในคาบเรียนนะครับ ถ้าเกิดยังมองไม่เห็นภาพนะครับ จะให้ดูชัดๆนะครับนี่หนึ่งกำลังสองเห็นไหมฮะ ต่อไปลำดับที่สองก็เป็นสองยกกำลังสอง ต่อไปลำดับที่สามก็เป็นสามยกกำลังสอง ลำดับที่สี่ก็เป็นสี่ยกกำลังสอง ลำดับที่ห้าก็จะเป็น ห้ายกกำลังสอง ลำดับที่หกก็จะเป็นหกยกกำลังสองและคำตอบของเราก็เลยกลายเป็นเจ็ดยกกำลังสองนั่นเอง โอเคนะครับผ่านไปแล้วสี่ตัวอย่างพอจะเข้าใจกันไหมครับคราวนี้ ตัวอย่างถัดไปนะครับมาดูโจทย์ที่ยากขึ้นแล้วก็มีความซับซ้อนขึ้นนิดนึงนะครับ พร้อมนะครับโอเคไปเลยนะครับ อ่ะโอเค ลำดับที่หนึ่งคือเลขสอง ลำดับที่สองคือเลขห้า ลำดับที่สามคือเลขสิบ ลำดับที่สี่คือเลขสิบเจ็ดและ ลำดับที่ห้าคือเท่าไหร่ โอเคนะครับอ่ะให้เวลาคิดนะครับให้เวลาพยากรณ์นะครับพยากรณ์อย่างมีเหตุผลสิบวินาที คำตอบของเราคือ ยี่สิบหก ถูกไหมครับถ้าถูกแสดงว่านักเรียนเข้าใจแล้วก็เป็น คำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เก่งมากด้วยนะครับเหตุผลนะครับก็คือ เลขแต่ละลำดับจะยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง เลขแต่ละลำดับจะยกกำลังสองแล้วบวกด้วยหนึ่งอ่ะมาดูฮะอย่างเช่นลำดับที่หนึ่งครับก็เป็นหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง เลยกลายเป็นสองครับ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งครับบวกหนึ่งเลยกลายเป็นสองต่อไปครับลำดับที่สองก็จะเป็นสองยกกำลังสอง ได้สี่ครับแล้วก็บวกอีกหนึ่งเลยกลายเป็นห้า ต่อไปครับลำดับที่สามครับก็จะเป็นสามยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง สามกำลังสองคือเก้านะครับบวกหนึ่งเลยกลายเป็นสิบครับ ต่อไปครับลำดับที่สี่ก็สี่ยกกำลังสอง บวกด้วยหนึ่งครับ สี่กำลังสองคือสิบหกบวกหนึ่งเลยกลายเป็นสิบเจ็ดเพราะฉะนั้น ลำดับที่ห้าก็เอาห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้าแล้วบวกด้วยหนึ่งครับคำตอบที่ได้เลยกลายเป็นยี่สิบหก เห็นไหมครับผ่านไปแล้วห้าตัวอย่างสำหรับการพยากรณ์คำตอบนะครับอย่างมีเหตุผล ซึ่งตรงนี้ข้อสอบ ข้อสอบประเภทนี้จะออกเยอะนะครับสำหรับ นักเรียนที่ต้องการที่จะสอบเข้าหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นข้อสอบกพ ข้อสอบเข้าเกี่ยวกับทหารตำรวจเนี่ยนะครับก็จะมีข้อสอบประเภทนี้เยอะมากนะครับ ต่อไปครับมาดูการพยากรณ์ที่ใช้กราฟหรือใช้แผนภูมินะครับ อ่ะมาดูแผนภูมิตัวนี้นะครับ เป็นแผนภูมิแท่ง แสดงรายได้ของการขายสินค้าในแต่ละเดือนของคุณพ่อนะครับ เป็นแผนภูมิแท่งนะครับ แสดงการขายสินค้าในแต่ละเดือนของคุณพ่อ เดือนที่หนึ่งครับดูครับ เดือนที่หนึ่งดูลูกศรชี้นะครับ มกราคม สูงปรี๊ดเลยครับ เกือบหนึ่งร้อยชิ้นเลยครับ เดือนที่สองครับ กุมภาพันธ์เหลือห้าสิบชิ้น เดือนที่สามครับ มีนาคมครับ สูงขึ้นมาอีกครับ สูงขึ้นมา เดือนที่สี่เมษายนลดลงมาครับ เดือนที่ห้านะครับ พฤษภาคมสูงขึ้นมาอีกครับ เดือนที่หกมิถุนายนก็ลดลงมาน้อยมาก เดือนที่เจ็ด สูงขึ้น เกือบหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ เดือนที่แปดสิงหาคมลดลงมาเหลือห้าสิบชิ้นนิดๆนะครับ เดือนที่เก้ากันยายนก็สูงขึ้นมาเกือบหนึ่งร้อยเช่นกัน เดือนที่สิบตุลาคมลดลงมา คำถามของเรานะครับ ให้เราพยากรณ์ครับว่าเดือนที่สิบเอ็ดนะครับ เดือนที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนั้น จะสูงขึ้นหรือลดลง อ่า อ่าให้ดูนะครับ แล้วก็ให้ตอบนะครับ ให้เวลาเช่นเคย สิบ วินาทีอ่าลองดูกราฟแล้วก็บอกคำตอบให้หน่อยว่า เดือนที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนั้น จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง อ่าโอเคคำตอบของเราคือ เพิ่มหรือลดคำตอบของเราก็คือ เพิ่มนะครับ เพราะว่าจากกราฟเนี่ยมันมีการขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงสลับกันไปสลับกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเดือนที่สิบเอ็ดนั้นเราจึงพยากรณ์ได้ว่า สินค้าของคุณพ่อนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม คำถามต่อไปครับ แล้วเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคม จะ สูงขึ้นหรือลดลง จากเดือนที่สิบเอ็ดนะเดือนธันวาคมนะฮะจะสูงขึ้นหรือลดลงต่อจากเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ให้เวลาคิดสิบวินาทีครับแล้วตอบครับ โอเค ถามเพิ่มนะครับ เดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมเดือนไหนมากกว่ากัน อ่า ตอบนะครับเดือนไหนมากกว่ากัน โอเค ตอบถูกไหมครับโอเคตอบถูกนะครับ คำตอบก็คือเดือนที่สิบเอ็ดนั้นจะมากกว่าแต่อย่าลืมนะครับนี่เป็นเพียงการพยากรณ์ไม่เหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งถึงห้าเมื่อกี้นะครับที่คำตอบนั้นค่อนข้างจะ ลงตัวแล้วคำตอบน่าจะ มีเหตุผลนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย เป็นการพยากรณ์ซึ่งถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่แน่ใจหรอกครับว่ามันจะสูงขึ้นหรือลดลง แบบไหนนะฮะแต่นี่คือเรา พยากรณ์ตามแผนภูมิแท่งที่เราเห็นมานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับมาดูตัวเลขคราวนี้มาดูการพยากรณ์ตัวเลขอ่ะดูให้ดีนะตาให้ไวนะฮะพร้อมนะครับสไลด์ที่หนึ่งมาแล้วครับโอเค ตัวเลขตรงนี้คือ เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน ตัวเลขต่อไปนะครับ เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นหกพัน ตัวเลขครั้งที่สามนะครับ เจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ดูให้ทันนะครับค่อยๆคิดนะครับตัวเลขครั้งที่สี่ครับ เจ็ดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน คำถาม ตัวเลขต่อไป คือเลขอะไร จงคาดคะเนหรือพยากรณ์ตัวเลขในครั้งต่อไป ทบทวนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะครั้งแรกนะครับ เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน ครั้งต่อไปฮะ เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นหกพัน ครั้งต่อไปครับ เจ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ครั้งที่สี่ครับ เจ็ดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน ตัวเลขที่เราต้องพยากรณ์คือตัวเลขอะไรครับให้เวลาคิดสิบวินาทีเช่นเคย อ่ะตอบครับเป็น เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อ่าเหตุผลก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะฮะว่าตัวเลขนั้นเพิ่มขึ้นแบบไหนนะฮะ อ่าลองดูครับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นนะครับโอเค เห็นเลขสามไหมครับ ต่อไปเป็นเลขสี่ครับ ต่อไปเป็นเลขห้าครับต่อไปเป็นเลขหกและสุดท้ายเป็นเลขเจ็ดเห็นไหมครับ คราวนี้ย้อนอีกทีหนึ่งนะฮะเห็นเลขห้าไหมฮะเลขห้าสีแดงครับต่อไปก็เพิ่มเป็นหก ต่อไปเพิ่มเป็นเจ็ด ต่อไปก็เพิ่มเป็นแปดและคำตอบก็เลยเป็นเก้าเห็นไหมครับนี่คือเราคาดคะเนและก็พยากรณ์ตัวเลขในครั้งต่อไปนะครับ โอเคครับคราวนี้มาดู สถิติตรงนี้บ้างนะครับมี กิจกรรมให้นักเรียนได้ได้ ดูข้อมูลจากโซเชียลนะครับมี TikTok มี Facebook มี ไลน์ มี Instagram นะฮะ คำถามของเรานะครับตัวหนังสือแดงๆเห็นไหมฮะ ให้นักเรียนอธิบายแนวโน้ม ยอดความนิยมการเพิ่มขึ้นหรือลดลง ในปี สองพันยี่สิบห้า ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะดูครับ ลองดูนะครับให้เวลาดูสิบวินาทีครับสีเหลืองคือ TikTok นะครับ สีน้ำเงินคือ ไลน์ นะครับ สีเขียวก็คือ Instagram แล้วก็สีแดงคือ Facebook อ่าลองดูนะฮะ คำตอบเป็นยังไงฮะลองลองดูครับ มาดูลาย มาดูสีเหลืองก่อนนะครับ TikTok นะครับ TikTok มีแนวโน้มตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สีเหลืองนะฮะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบห้า TikTok น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ขอพยากรณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้น ต่อไปครับมาดู โทษทีนะฮะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะครับ ก็คือ ไลน์ นะครับ ไลน์ เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อยู่เท่านี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ยังเท่าเดิม สองพันยี่สิบสาม ก็เท่าเดิม สองพันยี่สิบสี่ ก็เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มในปี สองพันยี่สิบห้า ก็น่าจะเท่าเดิม นะครับ ต่อไปครับมาดู สองอันสุดท้ายครับ ก็คือ Instagram กับ Facebook เอ่อ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเยอะมากนะครับ จากนั้นทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ค่อยๆลดลง ลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เราจึงพยากรณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นั้น Instagram แล้วก็ Facebook น่าจะลดลงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือการพยากรณ์คำตอบนะครับ อย่างมีเหตุผล โดยการดูกราฟ ดูแผนภูมินะครับ โอเคนะครับ พอจะเข้าใจนะฮะ ต่อไปนะครับ กิจกรรมต่อไปครับ เด็กชายว้าเหวนะครับ ข้อความในช่องสีเขียวนะครับ ต้องทดสอบร่างกายให้ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปทดสอบร่างกายนะให้ผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเขาสามารถทำการทดสอบร่างกายได้ถึง ห้า ครั้ง นะครับ ทดสอบร่างกายได้ถึง ห้า ครั้ง คำถามนะครับ ก็คือจะถามว่า นักเรียนคิดว่าเด็กชายว้าเหว จะทดสอบครั้งนี้ก็คือเนี่ยทดสอบรายการเนี่ยผ่านหรือเปล่า นะครับ เขาจะทดสอบผ่านไหม ต้องให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ มาดูครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่หนึ่ง เด็กชายว้าเหว ทดสอบได้เพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองครับ เด็กชายว้าเหวทดสอบได้สูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามนะครับ เด็กชายว้าเหวใกล้เคียงที่จะผ่านมากก็คือได้ถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ยังเหลืออีกสองครั้งนักเรียนพยากรณ์ให้หน่อยครับว่าเด็กชายว้าเหวจะทดสอบร่างกายผ่านหรือไม่ผ่าน ตอบเองนะครับ ให้เวลาตอบนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เด็กชายว้าเหวน่าจะผ่านแน่นอน เพราะว่า จากสิ่งที่เราเห็นนะครับ ครั้งที่สี่ก็น่าจะเกิน เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ อาจจะเป็น แปดสิบ ด้วยซ้ำนะครับ หรือถ้าเกิดครั้งที่สี่ไม่ผ่าน ครั้งที่ห้าก็น่าจะ สูงขึ้นอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจึงพยากรณ์ได้เลยว่าเด็กชายว้าเหวนั้น ทดสอบร่างกายครั้งนี้ผ่านแน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือประโยชน์ของการพยากรณ์ทำให้เราสามารถที่จะ คาดคะเนคำตอบได้นะครับว่าคำตอบที่จะเกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็เป็นการพยากรณ์อย่างมีเหตุผลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ อ่ะมาดูรูปภาพนี้ รูปแรกนะครับเป็นวงกลม เป็ดวงกลมนะครับเป็นตัวเป็ดไหมไม่รู้นะเป็นลูกบอลหรือเปล่าครั้งที่สองเป็นรูปนี้ ครั้งต่อไปฮะเป็นรูปนี้ ครั้งที่สี่เป็นรูปนี้ ครั้งที่ห้าเป็นรูปนี้ ครั้งที่หกเป็นรูปนี้ คำถามครับ รูปต่อไป รูปต่อไปจะมาเต็มตัวหรือครึ่งตัว อ่ารูปต่อไปครับรูปสุดท้ายครับก็คือรูปที่ยังไม่ขึ้นนะจะมาเต็มตัวหรือครึ่งตัวให้นักเรียนตอบเองนะครับ ตอบในใจนะครับโอเค ตรงนี้ครูยังไม่เฉลยนะฮะให้เราไปตอบเองแล้วกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งฮะใครไม่ทันนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะ ครั้งแรกรูปนี้ครั้งที่สองรูปนี้ครั้งที่สามรูปนี้ต่อไปรูปนี้ต่อไปรูปนี้รูปนี้แล้วก็รูปนี้คำถามคือรูปต่อไปจะมาเต็มตัวหรือครึ่งตัวนะครับ อตอบเองนะครับให้เวลาสิบวิครับ ต่อไปนะครับโอเค อ่ะมาดูเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมรูปแรกซ้ายมือสุด เป็นสามเหลี่ยม ค่อนข้างจะสูงหน่อยแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆ อ่าลดลงมาเรื่อยๆนะครับคำถามของเราก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปต่อไปควรมีมุม ที่ยอดเท่าไหร่ อ๋อโอเคมียอดอันนี้สามสิบ รูปแรกสามสิบ รูปที่สอง หกสิบ รูปที่สาม เก้าสิบ รูปที่สี่ควร เท่าไหร่อ่า ลองคิดเองนะครับ อ่ารูปแรกนะครับสามสิบองศารูปที่สอง หกสิบ รูปที่สามมีมุมยอดเก้าสิบและรูปสุดท้ายควรจะมีมุมที่ยอดเท่าไหร่ให้นักเรียนพยากรณ์นะครับอย่างมีเหตุผล อ่ะให้เวลาสิบวิเช่นเคยนะครับ อ่ะโอเคตอบเท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบครับโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็นการพยากรณ์คำตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่ารูปต่อไปครับรูปต่อไปนะฮะอ่าดูวงกลมครับวงกลมซ้ายสุด แบ่งเป็นสามส่วน จากนั้นก็แบ่งเป็นสี่ส่วน วงกลมต่อไปแบ่งเป็นห้าส่วน ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะคำถามคือรูปต่อไปรูปสุดท้ายอ่ะที่ยังไม่ขึ้นมานะวงกลมจะถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนนะรูปเนี้ยนะครับวงกลมจะถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับ นักเรียนก็ลอง พยากรณ์ดูแล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่ โอเค อันนี้ครูไม่เฉลยนะฮะให้นักเรียนคิดเองแล้วกันนะครับว่ารูปสุดท้ายนั้นวงกลมควรจะเป็นกี่ส่วน อ่ะต่อไปนะครับ มาดูสิ่งสำคัญข้อหนึ่งนะครับซึ่งจะสอนในสไลด์ต่อไปนะครับอ่ะสไลด์นี้ฮะ นักเรียนเห็นรูปต่างๆไหมครับ อ่ารูปเป็นรูปอีโมจินะครับที่แสดงอารมณ์ เยอะแยะเลยนะฮะคราวนี้ มันมีช่องว่างตรงนี้ที่หายไป นี่แหละครับตรงนี้อยากทราบว่า รูปอีโมจิที่หายไปเป็นรูปที่มีความสุขหรือความทุกข์ ยากไหมครับ นี่ รูปอีโมจิที่หายไปก็คือไอ้ตรง เครื่องหมาย question mark สีเขียวนะฮะเป็นรูปที่มีความสุขหรือความทุกข์ให้เวลาคิดสิบวินาทีเช่นเคย อ่ะมีความสุขหรือทุกข์ครับ บางคนได้คำตอบแล้วนะครับว่าความสุข บางคนได้คำตอบแล้วว่าทุกข์แน่นอนบางคนไม่รู้นะครับ อ่าลองดูคำตอบแล้วกันนะครับถ้าเกิดเจอ สถานการณ์ประมาณนี้นะครับที่เกี่ยวความสุขความทุกข์ซึ่งเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าไอ้หน้าตาแต่ละหน้าตาอิโมจิที่สร้างขึ้นมาเนี่ย หน้าแบบไหนมีความสุขหน้าแบบไหนมีความทุกข์นะครับ บางอันไม่ชัดเจนบางอันก็ดูไม่ออกว่ายิ้มหรือร้องไห้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ไม่ต้องไป พยากรณ์นะครับซึ่งมัน มันไม่สามารถพยากรณ์ได้ แบบมีเหตุผลนะครับมัน มันไม่รองรับนะครับคำว่าความสุขหรือความทุกข์นะครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้นะครับซึ่งเราไม่สามารถ มองภาพออกได้ว่าความสุขเป็นยังไง หน้าตาแบบไหนความทุกข์หน้าตาแบบไหนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเสียเวลาพยากรณ์นะครับ ให้ผ่านไปได้เลยนะครับ อีกครั้งนะฮะตรงนี้ไม่ต้องพยากรณ์นะครับ ต่อไปครับมาดูสไลด์สุดท้ายนะครับ อ่าสไลด์สุดท้ายนะครับ คำถามนะครับ อ่าสิ่งที่เราเห็นนะมีทั้งอุปกรณ์กีฬาหลายชิ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอลลูกวอลเลย์บอลบาสเกตบอล ไม้ตีเบสบอลปิงปองชกมวยยกน้ำหนักนะฮะ ช่องว่างที่หายไปนะครับ ภาพที่หายไปควรเป็น ภาพอะไรระหว่าง กอไก่ กล้วยหอมขอไข่รองเท้าฟุตบอล อ่านี่เป็นคำถามที่ยากที่สุดสำหรับการเรียนคาบนี้นะฮะก็คือภาพที่หายไปควรเป็นภาพอะไรระหว่างกอไก่กล้วยหอมสองขอไข่นะฮะรองเท้าฟุตบอลให้นักเรียนตอบเองแล้วกันนะครับให้เวลาสิบวินาที นะครับสิบวินาทีเยอะไปไหม ลองตอบดูนะครับ โอเคคำตอบของเราได้แล้วก็คือเป็นอุปกรณ์กีฬาครับเป็น รองเท้าฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็ จบเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องการ การพยากรณ์อย่างมีเหตุผลนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาของบทเรื่องของการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคาบต่อไปวันนี้ ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนักเรียน